สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับร้านรับเติมเกมที่มีชื่อว่า Luastore นะครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาก็มีทั้ง Call of Duty Mobile พับ จี Mobile Speed Drifter Free Fire และรวมไปถึง Roblox ด้วยนะครับ ซึ่งค่าเงิน rate ร้านนี้เนี่ยนะครับของ Roblox มันอยู่ประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้า เลยนะครับผม และก็วันที่ สิบสาม เมษายนนะครับ หรือว่าวันที่ผมกำลังลงคลิปอยู่เนี่ยนะครับ ทางร้านนะครับเปิด rate ห้า วันหนึ่งนะครับ ซึ่งผมรีบมาซื้อตั้งแต่ หกโมงเช้าเลยนะครับเดี๋ยวก่อนแรกเนี่ยนะครับ ผมจะสอนทุกคนสมัครสมาชิกนะครับ ก่อนแรกกดที่ตรงนี้เลย ถ้าจะพาเรามาสู่หน้านี้นะครับ ให้เรากรอก username นะครับ รหัส แล้วก็รหัสซ้ำอีกข้อหนึ่งนะครับ แล้วก็กรอกอีเมลจากนั้นนะครับพอเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าสู่ระบบอีกรอบหนึ่งโดยการกดที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ชื่อของเราเลยครับ และรวมไปถึงรหัสด้วยนะครับ จากนั้นกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ และก็เข้าสู่ระบบ วันนี้ผมจะลองเติม Robux กันนะครับ ผมจะลองเติมสัก ห้าสิบ ก่อนแล้วกันนะครับผม ขั้นแรกนะครับ ให้กดที่เติมเงิน และจากนั้นนะครับเขาก็จะขึ้นโชว์นะครับว่ามันมีวิธีการเติมแบบไหนบ้างนะ ธนาคาร Wallet True Money นะครับ และรวมไปถึงเบอร์ของคนที่ต้องการจะโอนผ่าน Wallet นะครับ ก็สามารถใช้เบอร์นี้นะครับ แล้วก็เช็คชื่อนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะขึ้นให้ดูเหมือนเดิมนะครับ โอเคมาขึ้นเลยครับ นี่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้คุณใส่เบอร์ตรงนี้นะครับ โอเค ให้คุณใส่เงินตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็กดโอนเลยนะพอเสร็จแล้วนะครับปุ๊บมันจะมีชื่อขึ้นอย่างนี้ก่อนใช่ไหมครับ เช็คก่อนนะครับว่ามันตรงกันหรือเปล่า ถ้าเห็นว่าตรงกันแล้วนะครับ คุณก็กดโอนเลยนะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะให้เลขอ้างอิงเรามานะครับ เป็นเลขอ้างอิงสิบหลักนะครับ แล้วก็นำมาใส่ที่หน้าเว็บตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เลย พอใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ให้คุณรอ ให้คุณรอ หนึ่งถึงห้า นาทีก่อนนะครับ พอสำเร็จนะครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็กดตกลงไปเลย มาต่อมานะครับ เราจะมาเติมเครดิตของ Roblox กันดีกว่านะครับ ซึ่งขั้นแรกเลยให้กดคำว่าเติมเกมครับผม ระบบจะขึ้นมาให้เลือกนะครับ ถ้าคุณต้องการเติมไม่ว่าจะเป็น Call of Duty พับ จี Speed Drifter หรือว่า Free Fire ให้คุณกดด้านบนนี้นะครับ แต่ถ้าคุณต้องการเติม Robux ให้คุณกดด้านล่างนี้เลยครับ จากนั้นนะครับ ระบบจะบอกว่าเรามีเครดิตเท่าไหร่นะครับ และรวมไปถึง Roblox ที่ยังเหลือในการจำหน่ายนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้นะครับ rate ถึง ห้า เลยโคตรเยอะเลยครับ แต่ก่อนแรกนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรให้คุณกดคำว่า Join Group ก่อนครับ ระบบนะครับจะนำพามาหน้า Roblox แล้วก็ให้เรากด Join Group ครับ จากนั้นเราก็ Verify กันสักนิดหน่อยนะ โอเค เรียบร้อยเลยครับ จากนั้นเราก็กลับไปที่หน้าของ Luastore กันเลยครับ ต่อมานะให้เรากรอกชื่อในเกมของเราไปเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงจำนวนเงินที่เราต้องการเป็นค่าเงินบาทนะครับ และเลขเพื่อการยิงเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากนั้นกดชำระเงินเลยครับโอเคผมแค่นี้เขาก็บอกแล้วว่าได้ทำการสั่งซื้อ Robux ไปจำนวน สองร้อยห้าสิบ Robux แล้ว โอเคผมแล้วก็กดตกลง โอเคนะครับ ตอนนี้เงินผมเข้ามาแล้วนะครับ ตอนแรกมีอยู่ประมาณ ห้าสิบ นะครับ ตอนนี้เข้าเป็น สามร้อย แล้ว พอดีก่อนหน้านี้ไม่ได้อัดตรงจอซีกนี้ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม อ่ะ ตอนนี้ครับเงินก็เข้ามาแล้ว สองร้อยห้าสิบ Robux นะครับแจ้งให้เห็นแล้วนะครับว่าร้านนี้นี่ไม่โกงเลยก็ไม่เกรียนนะครับ เพราะฉะนั้น ใครอยากหาร้านที่ rate สี่ rate ห้าเนี่ยนะครับ สามารถเข้ามาดูได้ที่ร้าน Luastore เลยนะครับผม เป็นร้านที่มีทั้งบริการฟาร์มเกมต่างๆ เหมือนเดิมนะครับ Call of Duty Mobile พับ จี Mobile Free Fire นะครับ แล้วก็ Roblox นะครับผม เรียกว่าเยอะมากเลยก็ว่าได้นะครับ แอดมิน support ตลอดเวลานะครับผมตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยนะเนี่ยผมมาตั้งแต่หกโมงเช้าก็ยังมีแอดมิน ซึ่งวันที่ผมลงคลิปเนี่ยนะครับ ทางร้านนะครับ มีการเปิด rate ห้าเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ หมื่น กว่า Robux นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะรีบลงให้ตั้งแต่เช้าๆเลยนะครับผม คนก็จะได้รีบไปซื้อกันนะครับเรียกว่าร้านนี้ดีมากนะครับ ให้ไงเดี๋ยวเจอกันกับคลิปหน้าดีกว่านะครับ ไปแล้วครับ See you again next time ครับผม บ๊ายบาย